สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้านอสม ช่องที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารของสมาคมฌกส.อสม.แห่งประเทศไทย ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านที่รับชม ขอให้ปีนี้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ เดือนนี้หักเงินเท่าไหร่ เงินสงเคราะห์เดือนนี้ได้รับกี่บาท ติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรื่องแรกของวันนี้ครับ ผลการประชุมคณะกรรมการสมาคมเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2567 จำนวนสมาชิกรับรองเดือนมกราคมอยู่ที่ 1,337,680 คนครับ สมาชิกที่เสียชีวิตรอบรับรองเดือนมกราคมอยู่ที่ 870 รายครับ ยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อ 1 ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 41 สตางค์ครับ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกรับรองเดือนมกราคมอยู่ที่ 356 บาท 70 สตางค์ครับ จำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณรอบรับรองมกราคมอยู่ที่ 548,448 บาท 80 สตางค์ครับ โดยสมาคมจะทำการหักเงินสงเคราะห์ในวันที่ 15 มกราคมที่จะถึงนี้จำนวนเงิน 356 บาท 70 สตางค์ พี่ๆน้องๆสมาชิกทุกท่านอย่าลืมเหลือเงินในบัญชีให้สมาคมหักด้วยนะครับ เรื่องต่อมาครับ ประเภทสมาชิกที่เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตรอบรับรองมกราคม 2567 จำนวน 870 ราย โดยเป็นอสม 510 ราย คู่สมรส 335 ราย เจ้าหน้าที่ 5 ราย และเมื่อแบ่งเป็นเพศ เพศชาย 523 ราย เพศหญิง 347 ราย สมาชิกสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตได้ที่เว็บไซต์ ฌกส-osm.com ครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ สมาคมขอความร่วมมือสมาชิกทุกท่าน ร่วมกันทดสอบระบบการให้บริการสมาชิกผ่าน LINE Official เฉพาะผู้ที่เป็นสมาชิกสมาคมแล้วเท่านั้น โดยสมาชิกสามารถที่จะตรวจสอบผลการหักเงินและบัตรสมาชิกได้ด้วยตนเองผ่าน LINE Official ของสมาคมครับ เรื่องต่อมาครับ ผลการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองธันวาคม 2566 ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ สมาคมจ่ายเงินไปแล้วที่ 515,401 บาท 26 สตางค์ โดยสมาคมจะทำการจ่ายยอดที่เหลือหลังจากจ่ายครั้งที่ 1 ภายใน 90 วันครับ เรื่องต่อมาครับ แผนการหักเงินประจำเดือนมกราคม 2567 สมาคมจะทำการหักเงินสงเคราะห์ในวันที่ 15 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ ชุดแรกครับ ชุดหักทุกคน เงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนมกราคม 2567 จำนวนเงิน 356 บาท 70 สตางค์ โดยจะเรียกหักจากสมาชิกทุกท่านครับ เรื่องต่อมาครับ ชุดหักทุกคนค่าบำรุงสมาคมประจำปี 2567 จำนวนเงิน 25 บาท โดยจะเรียกหักจากสมาชิกทุกท่านครับ ชุดต่อมาครับ ชุดหักเฉพาะสมาชิกใหม่ มีรายละเอียดดังนี้ครับ ชุดต่อมาครับ ชุดหักย้อนหลังสมาชิกที่ไม่สามารถหักเงินได้ติดต่อกัน 2 เดือน มีรายละเอียดดังนี้ครับ โดยสมาคมจะเรียกหักย้อนหลังเฉพาะสมาชิกที่เรียกหักไปแล้วหักไม่ได้เท่านั้นครับ และชุดสุดท้ายประจำเดือนมกราคม 2567 ครับ ชุดหักย้อนหลังเงินสงเคราะห์ปี 2565 ถึงปี 2566 มีรายละเอียดดังนี้ครับ โดยสมาคมจะเรียกหักย้อนหลังเฉพาะสมาชิกที่เรียกหักไปแล้วหักไม่ได้เท่านั้นครับ นั่นก็คือข่าวสารทั้งหมดประจำเดือนนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพื่อนบ้านอสมทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และพบกันใหม่เดือนหน้าครับ